อ้าวนะกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยเดี๋ยวนี้อยู่ผมปอคอนอีกเช่นเคยนะ ประเด็นของคลิปนี้จริงๆคลิปนี้ไม่ได้มากะว่าจะมาเล่นเกมหรอก คลิปนี้ผมไปเจอสองคลิป ผมไปเลื่อนผ่าน TikTok แล้วผมเจอคลิปสองอันนี้
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
เดี๋ยว
Fuck you!
แล้วทีนี้ผมไป
Fuck you! Fuck you!
ดูว่า
Fuck you!
ไอ้สองอันเนี้ย เอามาทำอ่ะคือมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า สรุปก็ไปเจอ ทั้งคลิปใน YouTube และตัวต้นโพสต์ ก็คือตัวต้นโพสต์ก็คือตัวแอปของแก๊งการ์ตูนนั่นแหละ เป็นคนโพสต์ ก็สรุปมันคือเรื่องจริง นะ มันคือเรื่องจริง แต่เรื่องพวกนี้ มันก็โทษใครไม่ได้เนาะ จริงโทษได้แหละโทษพวกดูเถื่อนไง แต่นั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่ากูก็ไม่แนะนำอยู่ดีอ่ะ มันจะดูถูกลิขสิทธิ์จะดีที่สุด ไอ้เรื่องเว็บดูเถื่อนเนี่ย ไอ้เว็บที่เอามาแบบผิดลิขสิทธิ์นี่มันมีกฎหมายอยู่นะ พูดถึงว่า มึงไม่กลัวกฎหมายเหรอวะ มันมันควรจะกลัวนะจริงๆ ซึ่ง ผมเป็นคนหนึ่งที่ ยอมรับว่ามีครั้งหนึ่งอ่ะผิดพลาดเคยไปดูเถื่อน แต่สุดท้ายแล้วก็เออกลับมาดูพวกแอปที่มันถูกลิขสิทธิ์ ดีที่สุดแต่เคยดูไหมเคยดูเถื่อนอะ ซึ่ง ผมก็ไปดูคลิปใน YouTube มาที่เขาเป็นกระแสของลาดฟ้าดราม่า ไอ้พวกดูเถื่อนมันก็อ้างไปเถอะ นี่หยิบมาสองประเด็นคือมาเร็ว กับ ไม่ได้อยาก ดูภาคอยากดูแปลเอ้ยอยากดูอยากอ่านซับ ไม่ได้อยากดูภาคแบบภาคไทยแต่อยากอ่านซับไทยมากกว่า จะบอกมึงนะ ข้อแรกมาเร็วมันต้องมาเร็วกว่าอยู่แล้วไอ้เหี้ย ก็ของมันคุณภาพต่ำอ่ะมันก็มาเร็วกว่าถูกไหม เออ ของดีมันต้องมาช้า ถูกลิขสิทธิ์อันนี้เรียกของดี ส่วนไอ้คนไอ้พวกที่มันบอกว่าไม่อยากอ่าน อยากอ่านซับไม่ได้อยาก ฟังแบบแปล เว็บอ่านซับมีเยอะแยะไอ้เหี้ย นะขอสักทีไอ้เหี้ย มึงไม่อยากอ่านซับ ไม่อยากอ่านเอ้ยมึงมึงไม่อยากฟังแปล มึงก็อ่านซับอ่ะมึงอยากอ่านซับมึงไปดูเถื่อนมึงบ้าเปล่าไอ้ชาย ครับบอกไว้นะมึงบ้า วันนี้เราเลยจะพาไปดูกันว่า มันมีแอปตั้งหลายแอป ที่ฟรีและถูกลิขสิทธิ์โดยที่มึงไม่ต้องเสียตังค์เลยด้วยซ้ำบางอันนะ ย้ำว่าบางอัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวไปที่ Google Play เอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วนี่หว่าไปที่ Google ไปที่ Play Store ไม่ใช่ Google Play ประสาท ตอนนี้เรามาอยู่ใน Play Store เรียบร้อย นะผมพิมพ์ไปว่าดูอนิเมะฟรีถูกลิขสิทธิ์ มาดูมีกี่แอป นี่ อยากอ่านซับในนี้มี และดูฟรีด้วยอัปเดต หนึ่ง อันนี้ก็ดูฟรีพากย์ไทยต่างหาก อันนี้ไม่รู้ไม่เคยดูไม่เคยใช้เหมือนกัน อันนี้ ดูฟรีกึ่งสมัคร วี ไอ พี พากย์ไทยด้วย เสียตังค์ จริงๆก็ดูฟรีแหละแต่ว่ามันก็ดูไม่จบเรื่องหรอก อ่าอย่างเรื่อง อ่าไอ มหาเวทผนึกมาร เรื่องนี้ก็ ไม่ได้ให้ดูจบไม่ได้ให้ดูหมด ก็มีต้องมีสมัคร วี ไอ พี เพื่อจะดูต่อ อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาจะเสียตังค์ไม่เสียก็เรื่องของคุณ อันนี้ดูฟรีสามเดือน กึ่งสมัครเป็นรายปี ถูกลิขสิทธิ์ ที่ผมพูดมาถูกลิขสิทธิ์ เอส เพ ดูฟรี ถูกลิขสิทธิ์ ไม่ต้องเสียอะไรเลย เขาชื่อว่า เอส เพ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้เครือข่าย S ก็ใช้ได้ จะเป็น True เป็น ดี แท็ก ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้หมด อันนี้ ก็ฟรี และถูกลิขสิทธิ์ด้วย ดูบอลได้อีกนะฮะ ถ้าใครจะดูนะ อันนี้ก็ฟรีของตัวต้นโพสเลย นะของแอปของเพจต้นโพสที่โพส นะนี่ก็ฟรีถูกลิขสิทธิ์ อาจจะมีโฆษณาบ้างอาจจะอะไรบ้างก็ เข้าใจเนาะเขาดูฟรีอ่ะต้องหารายได้จากทางอื่น ซื้อลิขสิทธิ์ อันนี้ ก็ฟรี ฟรี ดูฟรีถูกลิขสิทธิ์ต่างหาก อย่างซับในนี้ก็มี มีซีรีส์ด้วยในนี้ เอส พี ก็มีซีรีส์ เนี่ยก็ทั้งหมดทั้งมวลก็อ่ะ ไลน์ ที วี ไลน์ ที วี ก็ฟรี ถูกไหม ไลน์ ที วี ก็ฟรีเออ มีให้เลือกดูขนาดนี้แล้วไปดูเถื่อนกันทำไม ไอ้บ้า ผมไม่เข้าใจนะพวกดูเถื่อนไปดูทำไม คือประเด็นคือมัน ไม่ควรจะดูเถื่อน ไอ้พวกคิดว่าแบบเฮ้ยเราคนเดียวดูเถื่อนแค่คนเดียวมันไปอ่าใช่ ถ้ามันเป็นคนเดียวใช่ไม่มีผลหรอก แต่คิดแบบนี้สักหมื่นคน อืมเสียรายได้ไปเท่าไหร่ ไอ้พวกผิดลิขสิทธิ์ก็ มีตังเอาตังเอามันไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยไง ไอ้เหี้ย ถ้าเว็บเถื่อนทำดีๆหน่อยเอาพากย์ไทยหน่อย มึงก็ไปเสียแค่ค่านักพากย์และนักพากย์โนเนมจากที่ไหนก็ไม่รู้เอามา พากย์ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายขนาดนั้น
เหลือใครวะ
เอาละกลับมาละเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา ซึ่ง ไอ้พวกดูเถื่อนนะ กลับมาดูถูกลิขสิทธิ์เถอะ นะขอร้องเพราะมันสร้างผลกระทบเยอะมาก สำหรับคนที่ชอบดูพากย์ไทย แล้วคิดว่าแบบ ไม่ไม่ยอมไม่อยากเสียตังค์อ่ะ ไปดูในเว็บ เว็บเว็บเถื่อนอ่ะแม่งแย่ แย่จริง ผมดูแล้วแย่อันนี้ไปดูเพราะว่าเราต้องใช้ข้อมูล เพราะว่าเออมันไม่ได้ดีนะมันแย่ ผมสมมติไหมสมมติตัวละครพูดประมาณ สามสิบนาที ไอ้ปากที่ตัวละครพูดอะหยุดไปแล้ว แต่อะไรเนี่ยไอ้เสียงอะมันจะมี เลยมาอีกสองนาทีอะไรแบบเนี้ยคือมัน ดูแล้วเราก็ขัดใจอะซึ่งอย่าไปดูเลยขอร้อง เนี่ยมันก็มีเยอะแยะแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม ถ้าหยุดอัพ แย่ผมแย่ คนที่เป็นแฟนวันพีซหลายๆคนแย่ เพราะผม ผมกำลังจะไปดูตอนนั้นอยู่พอดีเลย ตอนที่เขาประกาศว่าเป็นตอนสุดท้าย ก็คือว่ากำลังจะไปหาดู ในแอปนี่แหละสักแอปหนึ่งในเนี้ย ว่าผมฟังเพื่อนมามันบอกว่ามันสนุก ก็เลยจะไปลองดูตอนนั้นก่อนแล้วเราค่อย ไปดูตอนที่หนึ่งไล่ลงมาอีกทีหนึ่ง ถ้าสนุกจริงภาพสวยจริงเราจะ ดู เราจะไปดูตอนที่หนึ่ง ซึ่งมัน พวกดูเถื่อนมาดูแท้เหอะไอสัตว์ขอร้องอ่ะไอ้เหี้ย คือจริงไม่ไม่ควรขอร้องควรจะตบลากมันมาเลย แล้วก็มีอีกแอปหนึ่ง มีแอปหนึ่ง แอปเขาชื่ออะไรวะผมลืมละ อ่า อ่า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 อะไรวะ ชื่อแอปอะไรนะลืมลืมชื่อ Netflix เออ Netflix อันนั้นก็ ก็แล้วแต่จะพิจารณา Netflix เพราะว่ามันเสียรายเดือนเดือนละเก้าสิบเก้าบาทเองมันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก ถ้าสำหรับคนที่จะเสียตังค์แล้วก็ดูนะ มันก็ค่อนข้างจะมีอนิเมะเยอะอยู่ใน Netflix เพียบไปหมด คือทางค่ายอนิเมะใหญ่ๆบางค่ายเขาปรับตัวจนขนาดนี้แล้ว และวงการอนิเมะในไทยก็ดีขึ้นมาก แต่วันนี้มึงจะกระชากกันลงกันอีกแล้ว ดูเถื่อนนะขอร้อง เศรษฐกิจแบบนี้มึงช่วยคิดถึง คนอื่น หน่อย แล้วก็คิดถึงตัวเองด้วยก็ดี ว่าบางคนน่ะเรารู้แหละไม่มีตังค์หรอก แต่เนี่ยเว็บฟรีอ่ะมันเยอะ ทนหน่อย ทนดูหน่อยบางทีอาจจะโฆษณาขึ้น ก็ต้องทนหน่อยเพราะว่าเขาเป็นเว็บดูฟรีอ่ะเป็นแอปดูฟรีอ่ะเขาต้องหากินกับโฆษณานี่แหละ เหมือนกับ YouTube อ่ะ บ่นจังเลยว่าโฆษณาขึ้นนู่นนี่นั่นครีเอเตอร์เขาก็ได้หน่อยนึงนิดหน่อย YouTube มาได้เป็นหลัก ถูกไหม ตัวแพลตฟอร์มมาได้เป็นหลักอยู่แล้ว แต่อันนี้เราไม่ไม่ไม่ได้ไปเกี่ยวกับทางด้าน YouTube เราเกี่ยวกันเนี่ยอนิเมะเนี่ย เนี่ยคือเว็บดูฟรีมันเยอะแยะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเนี่ยถูกลิขสิทธิ์เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ย มันไม่ได้เยอะแยะจริงๆแล้วมันไม่น่าจะมีแค่นี้ด้วยผมคิดนะ มันน่าจะมีเยอะกว่านี้อีก ผมเจอแค่นี้ แต่พิมพ์แล้วมาเจอแค่นี้ก็เอาแค่นี้ จริงแล้วไม่อยากจะพูดเลยมากหรอกเรื่องพวกเนี้ยไอ้พวกที่ดูผิดลิขสิทธิ์ก็คิดๆกันได้แล้วนะ เพราะผลกระทบมันมาแล้วนะ ต่อไปไม่รู้นะว่าทัวร์จะลงใครอ่ะ แต่ที่แน่มันมีทัวร์ลงอยู่แล้ว เอาละสำหรับวันนี้ ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะ และคลิปนี้จะจะไม่ลงด้วยซ้ำจะไม่ทำด้วยซ้ำคลิปเนี้ย แต่ว่า มัน คือแบบผลกระทบ ต้องทำจริง ก็ลาไปก่อนคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ โอกาสหน้าหรือในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย